เพื่อนๆเอ้ย เบิ่ง ตัวนี้มันจัดการข่อยแล้วพุ่น <laughs> หมึกกระจาย <laughs> ได้ยางเสียยางเนาะ โอเคกำไรกำไร <laughs> เจ้าตัวนี้เลยเนี่ย <laughs> กระจายเต็มไปหมดเลย <laughs> สุดยอด แต่ตัวมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เบเทอร์เลยค่ะ นี่มันปลาหมึกยักษ์ชัดๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เบเทอร์เลย ตัวนี้น่าสิประมาณ2 กิโลได้เนาะเพื่อนๆ ปลาหมึกยักษ์ชัดๆ เห็นบ่คะ เห็นบ่เพื่อนๆ คนตกปลาอยู่นั่นค่ะ ตกปลาหมึก สุดยอด ปลาหมึกกระดองค่ะ สุดยอดปลาหมึกกระดองเลย เห็นว่าฝ่ามือโบ เดี๋ยวโบฝ่ามือโบไปแทกใส่เด้อ ขนาดโบว่าฝ่ามือโบใหญ่เลยได้นี่ ตัวนี้ยังใหญ่ก่อน ว้า ยักษ์ยักษ์